สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยกับสาระดีๆนำมาฝากกันเป็นประจำครับทุกท่านอยู่กับผมกิติเหล็กชัยรับหน้าที่รายงานข่าวนำเสนอข่าวดังต่อไปนี้ เทศบาลเมืองลพบุรีจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 โดยในโอกาสนี้ “เสี่ยหน่อง” อดีตรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้นำข้าวสารมามอบให้แก่ผู้สูงอายุเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่และช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของผู้สูงอายุครับ เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2565 ณ โดมอเนกประสงค์หลังสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี กองสวัสดิการและสังคมซึ่งมีหน้าที่ในการเบิกจ่ายเงินและมอบเงินให้แก่ผู้สูงอายุ ดำเนินการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 โดยได้มีการตั้งจุดคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย จุดบริการแอลกอฮอล์ ไว้บริการแก่ผู้สูงอายุที่มารับเบี้ยยังชีพในครั้งนี้ด้วย พร้อมกันนี้เจ้าหน้าที่ได้คอยประชาสัมพันธ์ให้ผู้สูงอายุสวมหน้ากากให้ถูกวิธี และมาตรการการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล จากนั้นนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีพร้อมด้วยนายสมชัยอินปุระรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายอนุสรณ์อัศวสงครามรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายสันทนะบัวชาติรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายสุรโชติโชคชัยประธานสภาเทศบาลเมืองลพบุรี คณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรีได้เดินทางถึงบริเวณโดมด้านหลังสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี ในโอกาสนี้ “เสี่ยหน่อง” หรือนายสิทธิชัยหล่อประสงค์สุข อดีตรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยได้นำข้าวสารมามอบให้แก่ผู้สูงอายุเพื่อเป็นของขวัญวันขึ้นปีใหม่จำนวนกว่า 900 ถุงมามอบให้แก่ผู้สูงอายุที่เดินทางมารับเบี้ยยังชีพในครั้งนี้อีกด้วย โดยเทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการตามมาตรการของรัฐบาลในการจ่ายเบี้ยยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นการดูแลคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ โดยเทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุใน 2 รูปแบบคือ รูปแบบที่ 1 ผู้สูงอายุ ที่ลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผ่านทางบัญชีธนาคาร เทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการนำเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เข้าบัญชีธนาคารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และรูปแบบที่ 2 คือผู้สูงอายุ ที่มีความประสงค์ที่จะมารับเบี้ยยังชีพด้วยตนเอง เทศบาลเมืองลพบุรีจึงได้จัดให้มีการจ่ายเบี้ยยังชีพในครั้งนี้ขึ้น โดยผู้สูงอายุที่มีอายุ 60-69 ปี จะได้รับเบี้ยยังชีพเดือนละ 600 บาท ผู้สูงอายุที่มีอายุ 70-79 ปี จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละ 700 บาท ผู้สูงอายุที่มีอายุ 80-89 ปี จะได้รับเบี้ยยังชีพเดือนละ 800 บาท และผู้สูงอายุที่มีอายุ 90 ปีขึ้นไป จะได้รับเบี้ยยังชีพเดือนละ 100 บาท โดยก่อนมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้พบปะผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีที่เดินทางมารับเบี้ยยังชีพในครั้งนี้ ก่อนที่จะมอบให้กับคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี สมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี ได้ร่วมกันมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ที่เป็นเงินสดให้ถึงมือของผู้สูงอายุทุกคน หลังจากที่ได้รับมอบเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้ว ยังได้รับข้าวสารซึ่งเป็นของขวัญวันขึ้นปีใหม่จากเสี่ยหน่องหรือนายสิทธิชัยหล่อประสงค์สุข อดีตรองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ที่ได้นำมามอบให้แก่ผู้สูงอายุจำนวนกว่า 900 ถุง เพื่อเป็นของขวัญวันขึ้นปีใหม่ และยังเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของผู้สูงอายุ ที่ในช่วงนี้ที่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งเชื่อว่าจะช่วยลดค่าใช้จ่ายของผู้สูงอายุในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้ครับท่านผู้ชมทุกท่านครับข่าวต่อไปนำมาฝากกันในวันนี้ครับ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีขอเชิญชวนแต่งชุดไทยเข้าไปชมความสวยงามของพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ขณะที่มีประชาชนทั้งชาวจังหวัดลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียงต่างเข้าไปชมความสวยงามของการตกแต่งไฟฟ้า แสง สี และสวนดอกไม้ของพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชครับ เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2565 ที่พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้คอยอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่เดินทางมาชมความสวยงามของการตกแต่งไฟฟ้า แสง สี และสวนดอกไม้ในขณะที่มีประชาชนทั้งชาวจังหวัดลพบุรีและใกล้เคียงเข้าไปชมความสวยงามของพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ซึ่งหลังจากที่จังหวัดลพบุรีได้มอบหมายให้เทศบาลเมืองลพบุรีดำเนินการตกแต่งประดับไฟฟ้า แสง สี และสวนดอกไม้ ณ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช เพื่อให้เกิดความสวยงาม โดยมีการตกแต่งด้วยสวนไม้ดอกไม้ประดับนานาชนิด มีการประดับไฟหยดน้ำหลากสีสัน ซึ่งนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้มีการออกแบบและวางแนวคิดด้วยตนเองในทุกขั้นตอน เพื่อสร้างความสวยงามและความประทับใจแก่ประชาชนที่มาเยือน ณ พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช และเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยในแต่ละวันมีประชาชนทั้งชาวจังหวัดลพบุรีและจังหวัดใกล้เคียง ได้ให้ความสนใจเดินทางไปถ่ายรูป และชมความสวยงามของระบบไฟฟ้า แสง สี และสวนดอกไม้ ซึ่งส่วนใหญ่ ได้รับเห็นภาพความประทับใจจากสื่อโซเชียลต่างๆ รวมถึงรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ที่ได้มีการนำเสนออย่างต่อเนื่อง ยิ่งดึกก็ยิ่งมีประชาชนเดินทางมามากขึ้น โดยบางคนได้มีการแต่งชุดไทยเข้าไปถ่ายรูปอย่างสวยงาม เพราะในช่วงนี้เป็นช่วงที่จังหวัดลพบุรีได้มีการรณรงค์แต่งชุดไทยพอดี ในปีนี้จังหวัดลพบุรีได้กำหนดจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประจำปี 2565 ได้จัดกิจกรรมในการเทิดพระเกียรติรูปแบบใหม่หรือ New Normal โดยไม่มีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่อย่างทุกปีที่ผ่านมา เพื่อเป็นการลดการแพร่ระบาด โดยกำหนดในการจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราช อยู่ระหว่างวันที่ 11 ถึง 20 กุมภาพันธ์ 2565 โดยการจัดในรูปแบบการประดับไฟ แสง สีที่เน้นการเทิดพระเกียรติ โดยมีการรณรงค์แต่งไทยของชาวลพบุรี ระหว่างวันที่ 17 มกราคม ถึงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2565 พิธีบวงสรวงสมเด็จพระนารายณ์มหาราช รำบวงสรวงเทิดพระเกียรติที่ดำเนินการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ทั้งนี้นักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาจะต้องดำเนินการตามมาตรการที่สบคกำหนด โดยต้องฉีดวัคซีนอย่างน้อย 2 เข็ม และผู้รับผิดชอบพื้นที่จะต้องคัดกรองอย่างเคร่งครัด สำหรับจุดที่มีการประดับตกแต่ง แสง สี ที่กำหนดให้นักท่องเที่ยวได้แต่งชุดไทยมาบันทึกภาพนั้น จะเป็นโบราณสถานในเขตเมืองลพบุรี ซึ่งได้กำหนดไว้ เช่น พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช เทวสถานปรางแขก บ้านหลวงรับราชทูต วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ขณะที่ในช่วงนี้ในทุกภาคส่วนก็ได้มีการรณรงค์ด้วยการแต่งชุดไทย ที่ทั้งผู้ที่เดินทางมาติดต่อราชการ และทางเจ้าหน้าที่ของส่วนราชการ นอกจากนี้ยังรวมไปถึงสถานศึกษาต่างๆ ซึ่งจังหวัดลพบุรีเป็นจังหวัดเดียวที่มีการแต่งชุดไทยกันทั้งจังหวัดครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ และนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ครับ ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกลฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาครับ สำหรับวันนี้ผมกิตติเหล็กชัยและทีมข่าวทุกท่าน สวัสดีครับ